สวัสดีครับ วันนี้เจคพามาเที่ยวร้านสมุนไพรไทยครับ
อยู่ตรงไหนครับ
ตรงนู้น
ตรงนู้นป้ายสีฟ้าๆใช่ไหม
ครับ
โอเคป่ะ เราเดินไปกัน
สวัสดีครับ วันนี้เจคพามาเที่ยวร้านสมุนไพรไทยครับ
อยู่จังหวัดอะไรครับ
มันอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ โอเค เข้าไปดูสมุนไพรเนาะ
เจคกำลังจะชั่งสมุนไพรครับ
เจ๊กำลังจะชั่งสมุนไพรไหนลองทำให้แม่ดูซิทำยังไงลูก เอาโป๋ยกั๊กอ่าอันนั้นคือโป๋ยกั๊กเอาใส่เข้าไป แล้วอะไรอีก อบเชย อบเชยคืออันนี้ อ่า เอาใส่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ แล้วมีอะไรอีก ดูซิ อยากเอาอะไรใส่ สีส้มส้มสีส้มส้มนี่นี่นี่ลูกนี่สีส้มส้มสีส้มส้มเอาใส่ไว้ตรงนี้ สีส้มส้มนี่คืออะไรอย่างอะคะ ดอกจาน เอาไปทำยาดมอือโอเค เก่งมาก
วันนี้เจคจะโชว์ส่วนผสมยาดมครับ
ส่วนผสมของการทำยาดม อันนี้คืออะไรลูก
อันนี้คือเมนตัน
อ๋อ แล้วอันนี้ล่ะครับ การบูนใช่ไหมครับ แล้วก็พิมเสนแล้วเอาสามตัวเนี้ยมาผสมให้มันเป็นน้ำเนาะ
ครับ
แล้วเราก็จะเอามาผสมหมักกับสมุนไพรที่เราอ่าได้นะครับ อันนั้นคืออะไรนะลูก นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เอ่อ
อ่านสิ อ่านให้แม่ฟังสิ
อ
อบอบ
ออบ
ชอเอยอ
อบเชย
เชย อบเชย อ่านว่าอะไรนะ พูดใหม่สิ
อบเชย
อบเชย
วันนี้เจคพามาเที่ยวร้านสมุนไพรครับ
ร้านสมุนไพรอ่ะเดินเข้าไปดูสิลูก เดินเข้ามาโชว์สมุนไพรในร้านสิ เป็นร้านเก่าแก่มากเลย อยู่เป็นร้อยอายุประมาณร้อยกว่าปีแล้วนะเนี่ยลูก เขามีสมุนไพรเยอะมากเลย ดูสิ โอ้โห เป็นร้านโบราณมากอ่ะ ดูสิเนี่ยลูก ดูสิ โอ้โห bye bye ครับ bye bye สวัสดีครับ
สวัสดีครับ